การถอดถอน MOA ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนได้เกิดความสงสัยและความกังวลให้กับสังคมทำให้เกิดการต่อยอดข่าวสารและการวิจารณ์ต่างๆที่สร้างความสนใจอย่างมากการเข้าชื่อของสสพรรคเพื่อไทยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอน MOA ที่เกี่ยวข้องกับการร่วมกันทำการเมืองของพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการแทรกแซงหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลกล่าวถึงว่าไม่กังวลกับการถอดถอน MOA นี้แต่เป็นการตอบสนองตามสิทธิและกฎหมายที่มีอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรเป็นการติดตามและสนใจอย่างมากจึงไม่คอวรบลาดการติดตามข่าวสารและการเติบโตของเรื่องนี้ต่อไป MOA หรือ Memorandum of Agreement เป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนซึ่งเป็นการร่วมกันทำการเมืองแต่การถอดถอน MOA นี้ได้เกิดความสงสัยว่ามีการแทรกแซงหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีอนุทินกล่าวถึงว่าการถอดถอน MOA นี้เป็นการตอบสนองตามสิทธิและกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่ควรเป็นการติดตามและสนใจอย่างมากจึงไม่ควรพลาดการติดตามข่าวสารและการเติบโตของเรื่องนี้ต่อไป แต่ที่น่าสนใจคือการถอดถอน MOA นี้ได้เกิดจากการเสนอของพรรคเพื่อไทยว่าหากพรรคประชาชนโหวตเลือกนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็จะยุบสภาในทันทีซึ่งเป็นการเสนอที่น่าสงสัยและเกิดความสงสัยว่ามีการแทรกแซงหรือไม่ซึ่งนายกรัฐมนตรีอนุทินกล่าวว่าไม่กังวลเรื่องนี้เนื่องจากสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยทำเราก็ทำตามยกเว้นเรื่องที่ไม่ถูก เรื่องนี้ได้เกิดความสงสัยและความกังวลให้กับสังคมทำให้เกิดการต่อยอดข่าวสารและการวิจารณ์ต่างๆที่สร้างความสนใจอย่างมากจึงไม่ควรพลาดการติดตามข่าวสารและการเติบโตของเรื่องนี้ต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ควรเป็นการติดตามและสนใจอย่างมากจึงไม่ควรพลาดการติดตามข่าวสารและการเติบโตของเรื่องนี้ต่อไป ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรมีการติดตามและสนใจอย่างมาก เพื่อให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นทางการจากทางการเมือง